สวัสดีครับเพจ Plusthree auto นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Honda Civic 1.8S ปี 2013 ครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ เจ้าของเดิมเข้าศูนย์ตลอดดูแลดีมากๆครับผม สวยจริงเนียบจริงครับคันนี้ รถพร้อมใช้ได้ยางใหม่ 4 เส้นครับ คันนี้ราคาเบาๆเช่นเคยแน่นอน มาดูที่ห้องเครื่องครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรเกียร์ออโต้นะครับผมเครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานยาวๆครับ เปิดฝาท้ายให้ชมกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับขนของได้จุใจแน่นอน ล้อแม็กเดิมขอบ 15 นะครับ พร้อมยางใหม่ 4 เส้นปี 2024 เปิดภายในให้ชมกันนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจตัดสีดำ หล่อหรูหราสุดๆ เบาะที่นั่งแถว 2 นะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะไม่มีปริไม่มีขาดนะครับ มาที่ detail ครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับผม ปุ่มเปิดระบบ Econ Mode ปุ่มเปิดไฟตัดหมอก มาดูเลขไมล์กันครับ เลขไมล์ 186,000 กิโลเมตรแท้ๆครับผม ตรงกลางนะครับ วิทยุเดิมโรงงาน FM AM CD AUX ความบันเทิงครบครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ manual นะครับผม ด้านล่างระบบเกียร์ดีไซน์สปอร์ตน่าใช้ สำหรับพี่ๆท่านใดกำลังมองหา Honda Civic FB สวยๆ จบๆ สักคันนะครับ คันนี้ตอบโจทย์โดนใจแน่นอนครับ มาในราคาค่าตัวสุดคุ้มครับ ราคาเพียง 289,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดครับผม ถูกใจรีบจองรับรองไม่มีผิดหวัง สวัสดีครับ